สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแจงจะมาพูดในหัวข้อของการสัมภาษณ์งานนะ สัมภาษณ์งานอย่างไรให้ได้งานนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็มีประสบการณ์การสัมภาษณ์งานของบริษัทยาเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ ก็สัมภาษณ์รอบเดียวผ่านก็ได้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะรู้จักหลายๆคนนะที่ เขาสัมภาษณ์ครั้งเดียวเขาก็ได้เลยแล้วก็เราก็มาประมวลผลว่าเออทำไมทำไมทำยังไงที่เขาได้สัมภาษณ์แล้วแบบได้เลยอย่างรวดเร็วนะคะ คือส่วนตัวไม่ได้เปลี่ยนงานบ่อยทำที่ไหนก็อยู่ไปห้าปีหกปีแต่ว่าพอเปลี่ยนปั๊บก็รู้สึกเออเราสัมภาษณ์เรารู้ว่าเราได้หรือไม่ได้ทำนองนี้เนาะ ข้อหลักๆเลยนะคะข้อแรกที่แจงอยากจะบอกแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันเนาะในการสัมภาษณ์งานนะคุณต้องแบบ attitude ดีต้องแบบ เป็นยังไง attitude ดีคือคุณต้องเอ่อเขาเรียกว่า inner ต้องมาต้องรู้สึกว่าตาเป็นประกายต้องรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้ฉันทำได้เฮ้ยมันมันโอเคพยายามมองโลกสวยให้ได้อะ คือข้อแรกเลยอะมองโลกในแง่ดีอะ ถึงสมมุตินะชีวิตจริงคุณอะเฮ้ยมันเศร้ามันหมองมันแบบเครียดขนาดนี้ฉันไม่ได้งานมาหลายวันแล้วไม่ได้งานมาหลายเดือนแล้วอะฉันจะได้ได้ยังไงนะ แต่เวลาที่คุณไปสัมภาษณ์งานคุณต้องเฟคให้เป็น <laughs> จริงๆคุณต้องแบบเอ้ยทำได้สวัสดีค่ะพูดพูดไปแนะนำหน้ายิ้มนะคะสิ่งที่เขาทำมันดูยากมากจะทำได้หรือเปล่าอ๋อทำได้ค่ะ เล่าให้ฟังเหมือนตอนที่แจง ครั้งแรกเลยเนาะ สมัครงานในสายเครื่องมือแพทย์นะคะซึ่งไม่เกี่ยวกับที่ตัวเองจบมาเลยนะเขาก็ถามว่า แล้วจะทำได้เหรอแล้วจะตอบหมอได้เหรอเนี่ยหมอเขามีความรู้เยอะนะ แจงก็ตอบไปว่าคือต้องตอบตามความเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่แบบ over acting เราก็บอกไปว่าเออเราอะรู้ว่าเราอะเป็นคนที่ขยันแล้วก็เรียนรู้ค่อนข้างจะเร็วนะคะถ้าเทียบกันในส่วนของข้อมูลตัวยาหรือข้อมูลของเครื่องมือเนี่ยเราคิดว่าเราอะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้เอาล่ะในข้อมูลทั่วๆไปถ้าความรู้เราเทียบกับหมออะอะไรที่เป็นเฉพาะทางเราก็อาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่เราต้องรู้แล้วก็คิดว่าเราจะสามารถหาข้อมูลมีความรู้ควบคุม Product ที่เราถืออยู่ได้และสามารถนำข้อมูลตรงนี้นำเข้าสู่แบบเสนอสู่หมอหรือว่าลูกค้ากลุ่มนั้นๆได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตอบในแง่บวกเนาะเออเป็นการตอบไปแบบเอ้ยเรารู้ว่าเราไม่ดียังไงแต่เรารู้ว่าเรามีข้อแก้ไขหรือว่าข้อปรับปรุงอะไรหรือว่าทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถทำให้ได้จุดนั้นนะคะเป็นการตอบในแง่บวกนะคะคือเวลาตอบคำถามในการสัมภาษณ์งานคุณจะตอบอะไรก็แล้วแต่ให้มันดูสวยดูทำได้ดูมีมองโลกในแง่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำ a must เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสัมภาษณ์งานอ่ะแจงอยากจะฝากไว้ข้อที่สองลองดูนะมันมีหนังสือ Strength Finder ค่ะเป็นการหาจุดแข็งของคุณ เวลาที่มีคนชอบถามว่าเออบอกมาสิจุดแข็งของคุณคืออะไรจุดอ่อนของคุณอะไรนะคะแจงก็ว่าโอเคคนเรามันจะนึกอะไรก็ได้ทั้งนั้นทั้งนี้นะแต่ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวแจงจะหาหนังสือแปะลิงก์เอาไว้ให้นะเป็นหนังสือชื่อ Strength Finder ค่ะเจาะจุดแข็งเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นการพัฒนาจุดแข็งของคุณแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จไปได้คุณลองไปทำดูมันมีแบบแบบทดสอบอยู่แล้วคุณก็ลองเอาข้อมูลบอกว่าเออจุดแข็งอันเนี้ยคือของคุณอะนะคะไปตอบก็ได้จังว่ามันก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วก็มี evidence base นะคะเหมือนกับคุณทำแบบทดสอบมาแล้วโอเคฉันเป็นคนแบบนี้ฉันมองโลกในแง่ดีนะคะจากหนังสือเล่มนี้บอกมามันจะดูวิชาการแล้วก็มันดูน่าเชื่อถือด้วยนะจังมองว่าอย่างนี้นะข้อที่สองลองดูลองไปหาอ่านดูหนังสือเรื่อง Strength Finder นะคะเจาะจุดแข็งนะคะ แล้วก็ข้อที่สามเหรอ ข้อที่สามในการตอบคำถามอะค่ะคือเมื่อกี้บอกไปข้างต้นว่าเราอะต้องตอบในมองในในการที่แบบมองโลกในแง่ดีเนาะแล้วข้อที่สามในการที่ตอบคำถามอะค่ะเราต้องตอบตามความเป็นจริงนะคะ ตอนสัมภาษณ์อะหัวหน้าก็บอกว่าเออ เราด้วยความที่เราเป็นเซลล์นะเป็น detail ยาเขาก็ถามว่าเนี่ยเป็นคนโกหกหรือเปล่านะคะ เออตอบถามอย่างนี้เลยนะโกหกหรือเปล่าเนี่ยเออซึ่ง โดยทั่วไปอ่ะเราก็เอาตามความเป็นจริงเนาะอาชีพเซลล์นะคะนี่จะโดนว่าหรือเปล่า <laughs> โดยมากทั่วไปอ่ะมันต้องแบบพลิกสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์เก่งอยู่แล้วอาชีพเซลล์หรือบางคนก็แบบอาจจะมีการพูดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พูดไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่นะต่างๆนานาเวลานึกถึงเซลล์เราจะนึกถึงว่าเฮ้ยเป็นพวกโกหกหลอกลวงใช่ไหมเออหรือว่ามันจะแบบ พลิกแพลงเก่งอะไรเงี้ยนะคะ ดิ้นเก่งอย่างเงี้ยเออแจงก็จะบอกไปว่าโอเคถ้าในส่วนของสายอาชีพอะบางทีเวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นอะเราก็ต้องจำเป็นจะต้องแบบพูดอะไรข้อมูลอะไรที่มันดูแบบเอ้ยสามารถแก้สถานการณ์ได้อยู่แล้วแต่แจงอะคิดว่าตัวเองอะเป็นเซลล์ที่พูดโกหกน้อยที่สุดแล้วอะก็คือ ถ้าใครมาก็แบบจับได้อะคือจะพูดว่าเฮ้ยไม่โกหกเลยอะไม่ใช่แต่ ถ้าจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะโกหกอ่ะก็คือพูดเหมือนกับไม่ใช่ไม่ได้พูดโกหกแบบบิดเบียนบิดเบือนประเด็นแต่เป็นลักษณะของการพูดความจริงที่เรามีอยู่แบบเนี้ยแค่ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแต่ไม่ได้แบบเฮ้ยใส่ไฟไปเลยแบบเนี้ยไม่ใช่ก็เป็นการ ประเด็นก็คือแจงจะบอกให้ฟังว่า ถ้าในส่วนของการโดนสัมภาษณ์แล้วเจาะเราไปถึงข้อจุดอ่อนของเราอะเราก็ยอมรับได้แต่เป็นลักษณะของการ รับเสียสักครึ่งหนึ่งก็พอ คือเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่าในการสัมภาษณ์งานเนาะ คนจะสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาก็ต้องมีประสบการณ์เยอะใช่ไหม เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออคนประมาณเนี้ยจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ ให้คุณอะตอบสัมภาษณ์ถ้าคุณโดนเจาะจุดของคุณนะ จุดอ่อนของคุณไปเนี่ย คุณก็รับได้ แต่ว่ารับสักครึ่งหนึ่งก็พอ แล้วก็บอกไปว่า เออทำไมเหตุผลยังไง หรือสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะคะ เออเข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่ไหมเออ อันนี้เนาะข้อที่สาม แล้วก็ในส่วนของข้อที่สี่อ่ะแจงมองว่าความมั่นใจ ความความมั่นใจต้องมาในการสัมภาษณ์ตอบถูกตอบผิดไม่รู้ล่ะ แต่เรามั่นใจแบบนี้นะคะ ถ้าอันไหนที่เราไม่รู้ตอบว่าไม่รู้นะคะ ไม่ต้องไถ คือมั่นใจในการที่แบบเออไม่รู้ค่ะ แต่เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้ได้ แต่ในส่วนที่เรา รู้อยู่แล้วเรามั่นใจก็ตอบไปเลย เฮ้ยเรา confirm เราต้องการแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าที่อยากจะบอกก็คือ ก่อนไปสัมภาษณ์อะหาข้อมูลนิดนึง ข้อมูลบริษัทนะคะ ข้อมูลบริษัทก็ได้ หรือว่าอาจจะมีคนวงในก็ได้ ถามเขาหน่อยว่าคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยเขาชอบแนวไหน แล้วพยายามตอบไปให้ตรงกับความต้องการนะคะ เออชอบคนขยัน สมมุติหาข้อมูลมาได้แล้วล่ะว่า คนที่สัมภาษณ์มาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบขยันมาก แล้วก็เน้น เน้นไปเลยว่าตรงจุดเนี้ยเราขยันมาก เราเอ่อเป็นคนที่ทำงานตื่นไวกลับช้าอะไรก็ว่าไปนะคะนี้นะ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะโอเค รู้ไปถึงคนที่สัมภาษณ์เราได้ เราก็อาจจะ หาข้อมูลบริษัทนะคะ แล้วก็ตอบไปว่าเอ้ย เราที่เราอยากจะไปทำที่บริษัทนี้เพราะว่าดูจากผลประกอบการนะคะ ปีนี้ได้เท่านี้เท่านี้ หรือดูจาก Product Line Product ที่เราทำอยู่เนี่ยที่ทางบริษัทคุณมีเนี่ยเฮ้ยเราให้ความสนใจมาก ข้อที่ห้านะคะ เป็นลักษณะของการหาข้อมูลนิดนึง ไม่ใช่ไปไปขายอะไรยังไม่รู้เลยแบบเนี้ยไม่ใช่เนาะไม่ได้นะ โอเค สรุปก็คือ ห้า ข้อฝากเอาไว้นะคะ ลองดูใครที่แบบมีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานแล้วเออได้งานเลยแบบเนี้ยก็มาแชร์ไว้ได้ หรือถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้ทำแบบนี้เลย เราตอบไปเนี่ยเราตอบแบบ negative มากๆเลยนะคะ ก็ลองปรับแนวทางการตอบสัมภาษณ์ดูนะคะ เผื่อเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้คุณได้งานได้เร็วเพิ่มมากขึ้น ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจงหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ